ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น กับผม และท่านประธาน วันมูฮัมหมัดนอมัทา เป็น ผู้ที่ ได้ศึกษาหลักสูตรปปร.รุ่นหนึ่ง ผมจำได้ท่านประธานเป็นประธานครั้งแรก เป็นประธานสถาบันราชสถาบันพระปกเกล้า จนปัจจุบันนี้แป๊บเดียวครับ25 ปีแล้ว การที่เราตั้งสถาบันพระปกเกล้าขึ้นมา เรามีแนวคิดพูดกันบอกว่า สถาบันฝ่ายความมั่นคง เขามีสถาบันวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร จะมีการสัมมนามีใบปริญญาบัตร เราก็คิดว่าฝ่ายนิติบัญญัติ ก็น่าจะมีสถาบันของเราเอง เพื่อจะพัฒนา ประชาธิปไตย หรือพัฒนาในสิ่งที่เรียกว่าอำนาจของประชาชนให้โดดเด่นขึ้นมา จนได้ก่อตั้งเป็นสถาบันพระปกเกล้า ผมเป็นปปร.1นะครับ ทำงานวิจัยปปร.1นี่ศึกษาเสร็จหยุดซะก่อน เพราะมีการยุบสภา ยุบสภาเสร็จ นักศึกษารุ่นหนึ่งนั้นกลับมาไม่ครบครับ สอบตกก็เยอะ เราต้องการให้ทุกฝ่ายมาเรียนกับเรา เพื่อจะหลอมรวมความคิดที่ท่านไปทำรัฐประหารที่ท่านทำอะไรที่ไม่ขัดที่ไม่เป็นไปตามประชาธิปไตยให้มาอยู่ในร่องในรอย แต่ปัจจุบันนี้ ผมเฝ้ามองอยู่ด้วยความเป็นห่วง สถาบันพระปกเกล้า ค่อนข้างจะไม่ได้รักษาความเค็มของเกลือ บางคนวิ่งเต้นเรียนสถาบันของท่านหลายหลักสูตร5 หลักสูตร3 หลักสูตรเพื่อหา connection ในการทำธุรกิจหรือ ความสัมพันธ์ใดๆเกี่ยวกับประกอบสัมมาอาชีวะ ก็ทำไปครับ แต่อย่าให้เหมือนนิด้านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะแข่งกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เปิดหลักสูตรมั่วไปหมด ขออนุญาตถอนคำว่ามั่วนะครับมากมากเกินไป ก็ฝากทางสถาบัน สถาบันมีหน้าที่ศึกษาพัฒนาประชาธิปไตย มี พิพิธภัณฑ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำได้ดีครับ แต่วันนี้ผมอยากพูด ว่าสถาบันพระปกเกล้าเป็นตัวแทนของระบอบประชาธิปไตยความคิด สิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในประเทศสยาม ในประเทศไทย ที่เป็นประวัติศาสตร์ในทางการบ้านการเมือง ท่านอย่ามองข้ามครับ ผมกำลังพูดว่า ท่านกำลังมองข้าม 24 มิถุนายน 2475 ผมอ่านในหนังสือเล่มนี้ไม่มีคำว่าคณะราษฎรแม้แต่บรรทัดเดียวครับ สถาบันพระปกเกล้าไม่ศึกษาบทบาทของคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เลยหรือครับ จะปล่อยให้เขาเป็นจำเลยของสังคมในอนาคตใช่ไหมครับ ไม่ศึกษาปรีดีพนมยงค์เลยเหรอครับ ไม่ศึกษาบทบาทที่กว่าจะเป็นประชาธิปไตยปัจจุบันนี้ ให้เขียนประวัติศาสตร์ ศึกษาประวัติศาสตร์เป็นกลางเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมสยามในขณะนั้น ไม่มีคณะราษฎรและจะมีประชาธิปไตยณปัจจุบันได้อย่างไร ผมจึงขอถามทาง ผู้มา รายงานวันนี้ครับมีแนวคิดไหม งบประมาณท่านก็รับไป จะศึกษาเรื่องนี้ได้ไหมมี การทำวิจัยเรื่องนี้ ให้ผมมีความสุขได้ไหมครับ ผมไม่ว่าครับ จะศึกษาจะตั้งพิพิธภัณฑ์ ของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งมีที่ว่าง มีที่ยืนให้แก่คณะราษฎรไหมครับ พูดไปน้ำตามันตกใน อย่ามองข้าม ความเป็นประชาธิปไตยถ้าไม่เกิดขึ้นหรือไม่เขียนประวัติศาสตร์ตามความเป็นจริง ลูกหลานเราจะศึกษาตรงไปตรงมาได้อย่างไร อย่างข่าวปัจจุบันนี้เรื่องการรัฐประหาร เรื่องจะแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับทหาร เคยทำการวิจัยเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังไหม เคยศึกษาว่าคำพิพากษาศาลฎีกาที่ไปรองรับรัฐาธิปัตย์นี่ มันสมควรแก่กาลเวลาหรือไม่อย่างนี้สถาบันพระปกเกล้าได้มีความคิดจะศึกษาเรื่องนี้ไหมครับ ให้สมเป็นบทบาทเป็นสถาบันของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ท่านไปอยู่ที่ถนน ศูนย์ราชการ ดูประหนึ่งว่าจะเป็นรัฐอิสระ อิสระจากการเป็นส่วนหนึ่งของสภาผู้แทนของรัฐสภาของเรา ผมพูดเพื่อต้องการให้ สถาบันพระปกเกล้าเป็นสถาบันวิชาการ จริงๆไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เอียงท่านก็เอียงไปแล้วแต่กรุณากลับมาเป็นกลางแล้วก็ศึกษาในสิ่งที่ท่านไม่ศึกษา ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าคณะราษฎรมีความสำคัญอย่างไร หาห้องให้เขาสักห้องได้ไหมครับ หาชื่อให้เขาสักชื่อได้ไหมครับ ในสภาผู้แทนราษฎร แทนที่จะเรียกว่าสัมปายะสปายะอะไรเนี่ย ก็เรียก ห้องประชุมปรีดีพนมยงค์ยกเป็นตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นหาที่อยู่ให้เขาหน่อย เดี๋ยวนี้คณะราษฎรไม่มีที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในรัฐสภา แล้วเราจะเขียนประวัติศาสตร์อย่างไงครับ หรือว่าให้ลืมเขาไปเลย ชิงสุกรหามเหรอ ตอนหลังๆรุ่นหลังๆลูกหลานเราจะอยู่ยังไงล่ะครับ จึงขออนุญาตพูด และจะไม่พูดเรื่องนี้อีกผมเคยพูดในกรรมาธิการกิจการสภา จนจะมีการตั้งชื่อจังหวัดต่างๆตามห้องกรรมาธิการ ที่ประชุมแห่งนี้ เรื่องก็เสนอไปที่ท่านประธานแล้ว ที่ประชุมแห่งนี้เรียกว่า สุริยัน อันนั้นก็จันทรา มันก็เป็นเรื่องของศาสนาฮินดูไปครับ ตั้งชื่อ อะไรที่มันสง่างามเพื่อเป็นประชาธิปไตยจะตั้งชื่อเป็นห้องประชุมพระปกเกล้าก็ได้ หรือจะตั้งชื่อเป็นปรีดีพนมยงค์ก็ได้กันแล้วแต่ มันแวดวงอยู่ในการเป็นประชาธิปไตยจะไม่ดีกว่าหรอครับอัญเชิญสุริยันกลับไปสู่พระอาทิตย์ซะ จันทราก็ไปข้างขึ้นข้างแรมไปซะอย่ามาเกี่ยวกับที่ประชุมแห่งนี้ จึงฝากไว้นะครับแล้วรอฟังคำตอบด้วย ว่าสถาบันพระปกเกล้านี่ลืมคณะราษฎรไปอย่างสนิทใจแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตอภิปราย ด้วยหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในคณะ สถาบันพระปกเกล้าณชุดปัจจุบันครับจากปปร.รุ่นหนึ่งครับขอบคุณครับ